สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มศรรามเคลื่อนไหวแล้วหลังอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์ร้องไห้ตัดพ้อหลังลูกสาวน้องวีจิเริ่มจำแม่ไม่ได้ล่าสุดต้องบอกเลยว่าบีบหัวใจติ๊กบิ๊กบราเธอร์เมื่อเธอนั้นทนไม่ไหวร้องไห้โฮกลางโซเชียลตัดพ้อชีวิตลูกสาวน้องวีจิต้องการแม่หลังลูกเริ่มจำแม่ไม่ได้โดยสาวติ๊กได้ไลฟ์สดในอินสตาแกรมและได้ตัดพ้อถึงลูกสาวน้องวีจิว่าต้องการแม่ถึงแม้อดีตสามีหนุ่มศรรามไม่ต้องการตนแต่ลูกสาวน้องวีจิจะต้องมีแม่ติ๊กจะกลับไปในฐานะแม่ถึงแม้จะไม่ได้กลับไปในฐานะเมียหลังก่อนหน้านี้ตนเองได้เจอลูกสาวน้องวีจิแต่ลูกสาวกลับมีอาการบ่ายเบี่ยงเพราะไม่คุ้นชินเนื่องจากห่างอกแม่ไปเป็นเวลานานนั่นเองซึ่งในขณะที่ทางด้านของหนุ่มศรรามก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์ร้องไห้ตัดพ้อหลังลูกสาวน้องวีจิเริ่มจำแม่ไม่ได้ซึ่งหนุ่มศรรามก็ได้โพสต์รูปลูกสาวน้องวีจิเองรัวๆหลังเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวอย่างเต็มตัวนั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ